ฮัลโหล ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะน้องสาว ไปไหนจ๊ะน้องสาว น้องสาว เฮ้ย อยู่ทั้งสาวทั้งหนุ่มเลย นี่แน่ คิดว่าทำอะไรกูได้เหรอ ไก่แค่ป้อมแค่เนี้ย มันทำอะไรกูไม่ได้ กระจก โอ้ย ลืมเปิดไมค์แม่งเอ้ย เอาใหม่ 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 แม่งเอ้ย เสียเวลาชิบหายเลย สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ Dead by Daylight นั่นกันอีกเช่นเคยนะครับ กับฆาตกรที่ชื่อว่า Xenomorph ใน skin นางพญา Xenomorph นะครับ หรือ Xenomorph Queen นั่นเอง วันนี้เนี่ยผมไปเห็นเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งมาที่มันใช้อยู่นานมากๆแล้วแหละ เป็นโพสต์นี้ครับ อ่า ก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับ ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอเนาะ แล้วพอผมเอามาปุ๊บ ประมาณนี้ผมก็ได้ลองมาหมดแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นตัว Offering หรือว่าอุปกรณ์เสริม Add-on แล้วพวกเนี้ยผมก็คิดว่า Add-on ที่ดีที่สุดสำหรับเจ้า Xenomorph อ่ะคือ สอง อันนี้นะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นหมวกนิรภัยฉุกเฉิน อันนี้ก็คือจะทำให้เราทนต่อป้อมไฟมากยิ่งขึ้น อันที่สองเนี่ยจะเป็นเครื่องเครื่องในของ Ash เอ๊ะมันดูแปลกอยู่นะ <laughs> โอเค แต่ความสามารถของมันเนี่ยดีมากเลยครับ คือมันบอกว่าป้อมเนี่ยจะใช้เวลาในการเกิดยาวนานยิ่งขึ้นหลังจากที่ถูกทำลาย คือถ้าเกิดเราตีป้อมโดยการที่เราเอาหางจิ้มหรือเราเอามือทุบเนี่ย มันจะใช้เวลาในการเกิดนานยิ่งขึ้น เซอร์ก็อาจจะมีเวลาแบบไปหยิบป้อมได้น้อยลงนะครับ เพราะเขาก็จะง่วนอยู่แต่กับการปั่นไฟไม่ก็ family กันเนาะ โอเค ส่วนตัว perk เนี่ยก็จะมี perk ของเจ้า The Singularity อันนี้เนี่ยเป็นบอกว่าถ้าเราทุบเครื่องไว้แล้วเนี่ย เครื่องนั้นจะถูกยึดไว้ ถ้าเกิดเครื่องที่เรายึดไว้เนี่ยปั่นไฟเสร็จเราจะได้เอฟเฟกต์เร่งรีบ สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วิเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นสอดส่องและทำร้ายอันนี้ ตอนที่เราไล่ล่าเนี่ยรัศมีความน่ากลัวของเราจะเพิ่มขึ้น แปด เมตร แต่จะลดลง แปด เมตรในเวลาอื่นเนาะ แล้วก็ขอบเขตในการมองเห็นเราจะกว้างขึ้น สิบ องศานั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นอำมหิตฉับไว perk ของเจ้าเอเลี่ยนเอง ก็บอกว่าถ้าเกิดเราตีปกติเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์เร่งรีบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที และอันสุดท้ายนะครับฉงนของเจ้าตัวตลกอันนี้ เมื่อเราข้ามหน้าต่างเราจะข้ามได้ไวยิ่งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหน้ากากก็จะโดนล็อกไว้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะไม่เอาเครื่องเส้นอะไรไปนะครับ ก่อนเข้าไปดูในคลิปนี้สำหรับเซต perk เซตนี้นะ ที่ผมไปก๊อปชาวบ้านมาอีกที ไม่ว่าใครจะบอกว่าผมก๊อปยังไง ผมก็จะก๊อปครับคลิปนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ยิ่งคนได้เห็นเยอะ มันยิ่งน่าจะดีขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่าเล่นเอเลี่ยนได้สนุกยิ่งขึ้นเนอะ เพราะว่ามันเป็น ของทางตัว Official ที่เขาออกมาปล่อยเนอะ ฉะนั้นผมสามารถไปหยิบยืมมาใช้ได้เลย โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันในเกมได้เลย มา ถ้าโทบา โอ้ เอ พี เอส ยังดีอยู่ใช่ไหม โอ้ย เอ พี เอส ไม่ดีเลยว่ะ ช่วงนี้ผมว่าคอมผมมันมีปัญหาและ เอ พี เอส มันดูแย่มากๆ ฟังเสียง นี่เดี๋ยวผมเอานี่ก่อนเลย สวย วิ่งเข้าไม้ กระตุกสัตว์เลย กระตุกอะไรขนาดนี้ อันแน่ วิกตอริโอ ไอเครื่องนี้ได้เยอะ ขอยึดก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีรอยเท้าตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย แสดงว่าไม่ได้มีแค่วิกตอริโอ อันแน่ ใครจ๊ะตรงเนี้ย ใครกันจ๊ะ ขอดูหน้าหน่อย อ้าว ก็วิกตอริโอนี่หว่า สวัสดีจ้า อือหือ กระตุกขนาดนี้กูฟังเสียงไม่รู้เรื่องเลย อืม เขาวิ่งไปไหนแล้ววิกตอริโอ อืม ไม่ใช่วิกตอริโอ แต่ใช้แทนก็ได้อยู่ อืม แม่งเอ้ย ไอ้เครื่องนี้มันน่ารำคาญจริงเชียว มันกระตุกอ่ะ ผมว่าตอนนี้ผมมีปัญหาคือมันกระตุกเนี่ยแหละ อาจจะต้องไปแก้สักนิดสักหน่อยเนาะ อาจจะกลับมาเล่นได้ดีเหมือนเดิม โอเค เอาไอ้นี่ตายแล้วเหรอ ตายไวเกิน ไม่รู้ว่าตอนไปตัดต่อมันทำให้ frame rate มันปรับขึ้นได้หรือเปล่าเนอะเดี๋ยวลองดูก่อน น่าจะได้มั้ง โอเค มีคนโดดหน้าต่างลงไปแล้ว เฮ้ย โดดหน้าต่างแล้วไปไหนต่อวะ เฮ้ย เฮ้ย โดดหน้าต่างแล้วมึงหายเลย มึงหายเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ ก็บอกอยู่ว่าเป็นไปไม่ได้ เออ คลิปนี้ไม่หนุกเลยอ่ะ มันกระตุกอ่ะ <laughs> เอฟ พี เอส เหลือสี่สิบเองอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ ภาพกราฟิกเนาะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส มา มันก็จะติดอยู่ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยแหละ ไม่มีคนเลยตรงนี้ เฮ้ย ไปปั่นกันเครื่องไกลเกิน อือหือ เครื่องไกลจัด ปั่นทำไมวะสองเครื่องนั้นอ่ะ อ๋อ เจอแล้วโทเทมบุญ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตกลับมาซ้ำนะ อยู่ไหนกันเอ่ย มาแทงหลังไหม ไม่มี ไม่มีก็โดนซ้ำไปเลยสิครับ เครื่องไหนนะ อาจจะต้องเอาเครื่องข้างหน้าเนาะ ข้างบนนี้ไม่ไม่น่ามีคนปั่น แต่เครื่องหน้ามันน่าสน ผมว่ามีผมว่ามีเชื่อผม อ้าวไม่มีเว้ย เฮ้ยมันไม่มีมันปั่นอยู่โซนนู้นไม่นะ และไอ้ผมก็เอะใจเยอะเกินไปจะลืม เฮ้ยเมื่อกี้มีอีกา อีกาลง โอ้โหแล้วดูกระตุกดูความกระตุกทุกคน ดูความกระตุกนี่สิโอ้โหผมไม่เคยเล่นแล้วกระตุกขนาดนี้มาก่อน มันช่างเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์ใจยิ่งนักโอ้โห กระตุกจริงบอกเลยเดี๋ยว ตกมากๆ โอ้โหนี่ฉันต้องมา โอ้โหกูไม่น่าปรับกราฟิก ปานกลางตอนอัดคลิปเลยแม่งเอ้ยกูก็ว่าอยู่ทำไมกระตุกจัง ความจริงแค่กราฟิกต่ำมันก็พอแล้วอะ ไม่น่าเลย เนี่ยพวกหวังสูงแบบผมก็เงี้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้า รอยเท้าไปทางไหน รอยเท้าฮัลโหล ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะน้องสาวไปไหนจ๊ะน้องสาว น้องสาว เฮ้ยอยู่ทั้งสาวทั้งหนุ่มเลยนี่แน่ คิดว่าทำอะไรกูได้เหรอ ไก่แค่ป้อมแค่เนี้ย มันทำอะไรกูไม่ได้ กระจก อืมแล้วเมื่อกี้วิกตอริโอเขาอยู่แถวนี้นะ อืมเมื่อกี้เห็นอะไรฟ้าๆวะ ฉันว่าอยู่เห็นอะไรฟ้าๆ เทรดงี้เลยเหรอเฮ้ยเทรดนี้ได้ดิ ได้ดิชอบ family อ่ะ เออ มาผมหาต่อเลย เจอแล้ว เจอแล้วเจอสองคนเลย เอาไม่ก่อนให้เมกเจ็บก่อน เอาให้ไม่เจ็บก่อน โอ้ยไม่ได้ไหนเอ้ย ข้างหน้า เอ้ยโออะไรวะ เดี๋ยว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 ผมเดินไล่เลยดีกว่า ไม่เป็นไรตอนนี้ ขอแค่เจ็บหมดพอ โอเคเจ็บทุกคน ถ้าเจ็บทุกคนผมต้องไปเอาวิกตอริโอลง เพราะวิกตอริโอมันจุดโทเทมที่เดิมแน่นอน และผมหาเจอแล้ว ใครก่อนดี ใครก่อนดีจ๊ะ หนึ่งคน สองคน คนที่สามอยู่ไหน คนที่สามอยู่ไหนหรอ ถ้าเจอนะฉันปล่อยแห้งตายเอาเฮ้ย แม่งเอ้ยกำลังจะบอกว่าปล่อยแห้งตายอยู่แม่งลุกขึ้นมาได้เฉยเลย โอ้แล้วมันฮิวกันแล้วว่าแล้วมันฮิวกันแล้วว่า แล้วมันฮิวกันแล้วช่างหัวมัน กูจะเอาวิกตอริโอเนี่ย เฮ้ยไปไวไปนะ สวยครับ สวยครับเมื่อกี้ ใครวิ่งอยู่แถวนี้ไหนดูซิขอดูหน้าหน่อย เอา เอาเฮ้ย เอ๊ะมัน มันหายตัวได้เหรอ ไม่เป็นไรเครื่องนั้นเสร็จเหลืออีกสองเครื่อง เครื่องบนนี้จะมีคนไหมนะ มีคนไหมนะ ไม่มีคนว่ะ เครื่องนั้นก็ไม่มีคน เฮ้ยไม่ปั่นกันแล้วหรอปั่นกันหน่อยดิ ฮิวกันอยู่หรอ โอเคเครื่องนั้นก็ระเบิดอยู่ เขาไปฮิวกันตรงไหนครับเนี่ย นี่เงียบมาก โอ้เงียบเกินเหงาเกินตอนเนี้ย เครื่องไหน เครื่องนั้นก็ยังระเบิดอยู่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่ปั่นกันแล้วหรอ ในเมื่อมันไม่ยอมโผล่หัวออกมา ฉันก็ต้องไปหามันเองสินะ หึ หึ อะไรกันครับเมื่อกี้ เมื่อกี้สัญชาตญาณฆาตกรมันตอบสนอง เอาเฮ้ย เดี๋ยวลงไปแล้วขึ้นใหม่แป๊บ เอ๊ะ เครื่องนั้นไม่มี แต่มันต้องปั่นแหละตอนเนี้ยมันจะหาลงหาหลุมมันไม่ได้มันยังไม่เกิด เฮ้ยสวัสดีครับเมื่อกี้เสียงทางไหนซ้ายขวา เอ้า แม่งเอ้ย ฮั่นแน่ คนสุดท้ายอยู่ที่ไหนกันนะ เนี่ยแหละ perk เนี่ยมันดีแต่มันต้องโซนเครื่องให้เป็น ถ้าโซนเครื่องไม่เป็นผมว่าเล่นยากอ่ะคือมันต้องโซนเครื่องแบบให้ปั่นเป็นเครื่องเครื่องไปเนาะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันเนียนจริงเฮ้ย ฮิวกันแล้วเหรอ เล่นแบบเนียนแต่ family หรอ ถามจริง โอเค เอาไว้นี่ก่อน แล้วอีกคนนึงอยู่ไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ย นู่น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  เขาจะโดดลงมาเนาะ ใช่ไหมนะ ฟังแป๊บ โอ้เนียนขนาดนี้ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยมันไม่มันอะ ลาวาไม่ใจเลยเฮ้ยสวัสดีครับเจอแล้วเจอเรามาเจอกันจนได้ และเราก็หากันจนเจอว่ะ และเราก็หากันจนเจอ ไม่เคยตั้งใจร้องเพลงเลยตอนเล่นเกมเนี่ยแม่งแบบ ไม่ได้อะมันต้องร้องแบบกวนตีนอะ อ่ะเรียบร้อย ไหน ห้องวีใช่ไหม ห้องวีใช่ไหมไม่ใช่วะ นึกว่าห้องวีจะได้พาลง เรียบร้อยครับเก็บสี่ สวยงามเหลือเกิน เนี่ยแหละเราจะเจอป้อมไฟน้อยมากๆเลยนะเพราะว่าเขาจะหยิบออกมาได้น้อยมากๆเลยครับ คุ้มบอกเลยเซตเนี้ย สามารถเอาไปลองเล่นตามกันได้นะครับตัว perk นี่ก็ของทาง Official เขาเอามาลงไว้ในเพจ Facebook เนาะ ก็ผมไปเห็นมาแล้วอยากเล่นเฉยๆนั่นแหละ อู้ ขึ้นสองขีดโอ้โห จี จี เลยครับ จี จี ดีดีดีเกมนี้ดี บอกเลยชอบชอบชอบ ไหนขอดูโปรไฟล์แต่ละคนก่อน ผมไม่เจอใครที่มันเป็นพวกสตรีมเมอร์เลยวะถ้าสตรีมเมอร์นี่ผมจะได้คลิปด้วยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเอาแค่คลิปนี้ก็พอละ โอเคก็อย่าลืมนะครับทุกคนสำหรับ perk ก็มีการเรียนรู้ของเครื่องจักรสอดส่องและทำร้ายอำมหิตฉับไวแล้วก็ชงนเนาะ ส่วนตัว add-on เนี่ยผมแนะนำเลยนะเป็นหมวกนิรภัยฉุกเฉินกับเครื่องในของแอชนะครับ คุ้มบอกเลยสอง สองอันเนี้ยคุ้มคุ้มกว่า add-on แดงอีกคุ้มกว่า add-on เทาด้วยอ่ะ ก็ลองเอาไปเล่นได้นะครับแล้วถ้าเกิดคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงก็มาคอมเมนต์บอกไว้ได้สำหรับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอคราวหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ก่อนที่ลิ้นผมจะพันไปมากกว่านี้ ขอแค่นี้แหละ